บทที่ 157 อาจารย์เย่ผมจะเป็นสุนัขรับใช้คุณเอง 1 ได้ยินเซี่ยวฉางควรพูดถึงจุดนี้ คนอื่นๆก็มีใบหน้าไม่เชื่อ มาลั่นก็ถามอย่างตกใจว่า คุณบอกว่ามีคนยอมจ่ายให้300,000เพื่อซื้อไอ้ของบ้านี่นะหรือ ของพวกนี้นะ ฉันว่า50หยวนก็ขายไม่ออกหรอก เซี่ยวฉางควรพูดอย่างภูมิใจว่า ผมจะบอกคุณทำไมกัน ถ้าไม่เชื่อก็ดูที่ผมคุยกับเขาแล้วกัน พูดไปเขาก็เปิดข้อความในวีแชทที่คุยกัน คนหนึ่งชื่อว่าเอ้อเหมา ครั้งก่อนส่งคลิปเสียงมาให้เขา เซี่ยวฉางควรเปิดคลิปเสียง เสียงของจางเอ้อเหมาก็ดังออกมาว่า คุณอาเซียวครับ แจกันใส่พู่กันอันนี้ของคุณอาดีมากเลยครับ ผมดูแล้วมันเป็นของราชวงศ์ฉิงครับ เอาอย่างนี้ครับ ผมให้ราคา300,000คุณอามาขายให้ผมเลย มาลั่นได้ยินดังนั้นก็พูดอย่างดีใจว่า โหจริงหรือนี่ คุณก็ไม่เบาเลยนะเนี่ย เก่งเหมือนกันนี่ ซื้อมา5,000ขายได้300,000ถ้าทำได้หลายๆครั้งบ้านเราก็รวยแล้ว เซี่ยวฉางควรหัวเราะ <laughs> ถามอย่างใบหน้าได้ใจความว่า ยอมหรือยังล่ะ คุณยอมผมหรือยัง ยอมแล้วยอมแล้ว เดิมทีหมาลั่นเป็นคนเห็นเงินแล้วก็ตาโต เงินเหมือนดังพระเจ้า พอได้ยินว่าจะขายได้300,000ก็ลืมสิ่งที่ตนเองพูดไปเมื่อคู่นี้ แล้วก็ยิ้มแฉ่งพูดว่า สามีของฉันเก่งแล้ว เก่งจริงๆเลย ดูเหมือนว่าบ้านเรานี้ ไม่เอาไหนที่สุดก็ยังคงเป็นเย่เฉินสินะ เย่เฉินก็น่าเสีย นี่มันเกี่ยวอะไรกับกูวะ ตอนนี้แล้วยังเอากูไปว่าได้อีก รู้ไหมว่ายาที่เอาไปปั่นราคาขายไปนั้น มันเป็นฝีมือกูเอง ดูเหมือนว่าจะต้องหาโอกาสถามจางเอ้อเหมาเสียหน่อยแล้ว ว่าผิดปกติตรงไหน นี่มันไม่ได้เอาเงินมาให้พ่อตากูฟรีๆเลยหรือนี่ ตอนนี้เซี่ยวฉางควรก็ยื่นแจกันใส่พู่กันให้เย่เฉินอย่างภูมิใจพูดว่า เย่เฉิน พรุ่งนี้แกเอาแจกันใส่พู่กันนี้ไปหาจางเอ๋อเหมาที่ถนนขายของโบราณ เขาจะเตรียมเงินสด300,000ให้แกเอง แล้วก็เอาเงินมาให้พ่อ เย่เฉินก็รีบพยักหน้า ผมทราบแล้วครับพ่อ เซี่ยวฉางควรพูดอย่างพอใจว่า แกนี่นะ วันหลังก็เข้าไปอยู่กับพวกคนขายของโบราณแบบพ่อ ดีไม่ดีจะได้เป็นแบบพ่อ ฝึกสายตาอันเฉียบคม พอถึงตอนนั้น เราก็ออกไปรับของมาขาย ทีนี้เราก็ยังกลัวว่าบ้านเราจะไม่รวยอีกหรือ เย่เฉินก็ได้รับปากไป แต่ในใจคิดว่าวันๆไม่เห็นจะทำอะไร แค่เรื่องโบราณนี้ก็นำปัญหามามากมาย ยังจะให้กูไปเรียนรู้อีกหรือ ทำไมมึงไม่คิดถึงนะ ว่าตอนนั้นที่จี้ชิ่งถัง มึงไปทำแจกันของเขาแตก ถ้าไม่ได้กูเป็นคนซ่อมไว้ มึงถูกเขาแจ้งความไปนอนคุกนานแล้ว ยังไม่รู้จักจำอีก พอกลับมาคิดดูแล้ว พ่อตาของตนคนนี้เป็นเหมือนเฒ่าทารก วันๆทำอะไรก็เอาจริงเอาจัง แต่ทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง จะว่าก็ไร้ผลให้เขาคิดว่าตนเองเก่งต่อไปก็แล้วกัน เช้าวันต่อมา เซี่ยวฉางควรก็มาเรียกเย่เฉินแล้วพูดว่า เย่เฉินเอ้ย รีบเอาแจกันใส่พู่กันนี้ไปหาจางเอ้อเหมา เขาเตรียมเงินสดไว้เรียบร้อยแล้ว เย่เฉินก็ได้พยักหน้าแล้วถามว่า พ่อครับ พ่อไม่ไปด้วยหรือครับ เซี่ยวฉางควรตอบ ตอนเช้าพ่อจะไปสมาคมศิลปะจีนเสียหน่อย พวกเขาเชิญพ่อไปประชุมให้พ่อเข้าร่วมด้วย พอเข้าร่วมแล้วก็จะมีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการประมูลรูปภาพ มีช่องทางหากินได้อีกมากมายเลย เย่เฉินก็พูดอย่างทำอะไรไม่ได้ว่า ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปหาจางเอ้อเหมาเอง ในเมื่อพ่อตามอบหมายให้ตนแล้ว เย่เฉินก็เตรียมตัวออกไปหาจางเอ้อเหมาที่ตลาดโบราณ พอดีว่าวันนี้เสี่ยวสู้หลันจะพักผ่อน ก็ว่างมากจนน่าเบื่อ ก็เลยพูดว่า เย่เฉิน วันนี้ฉันไปด้วยแล้วกัน เย่เฉินพยักหน้า พูดว่า ดีเลย ขับรถของคุณไปแล้วกัน เสี่ยวสู้หลันพูดว่า คุณขับเถอะ ฉันไม่อยากขับรถ บทที่ 158 ผมจะเป็นสุนัขรับใช้คุณเอง 2 ได้ ผมขับเอง สองสามีภรรยาก็ขับรถไปถึงตลาดของโบราณ ตลาดของโบราณในวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นเวลาที่คนเยอะมากที่สุด จางเอ้อเหมาเป็นขาใหญ่ของตลาดของโบราณ มีแผงร้านเป็นของตัวเอง ดังนั้นพอเย่เฉินไปถึงก็หาเขาพบได้ง่าย ตอนนี้จางเอ้อเหมากำลังถือป้ายหยกอยู่ กำลังโม้ให้กับสองสามีภรรยาคนนอกพื้นที่ คุยโวโอ้อวดว่า ผมจะบอกให้นะหยกอันนี้เป็นของที่จักรพรรดิดงเฉินแห่งราชวงศ์หมิงพกติดตัวอยู่ตลอด ต่อมาเขาก็ได้แขวนคอตายอยู่ที่เย่นจิงจิ้งซานใช่ไหมหยกนี้ก็ตกลงมาอยู่ในมือของลี่จื้อเฉิง ต่อมาลี่จื้อเฉิงแพ้สงคราม หลานของเขาเอาหยกนี้หนีออกมา ไปไปมามาก็มาอยู่ที่ผมนี่แหละ โอ้ขนาดนั้นเชียวหรือ ชายวัยกลางคนนั้นถามอย่างตะลึงหยกนี้ขายเท่าไร จางเอ้อเหมาก็พูดยิ้มยิ้มว่า ผมเห็นว่าคุณมีวาสนากับหยกอันนี้ เอาอย่างนี้ผมขายให้ในราคา180,000แล้วกัน ออกจากตลาดของโบราณนี้ไปแล้ว ไปหาที่ประมูลขายในราคา1.8 ล้านยังได้เลย หญิงคนนั้นก็เบ้ปาก ออกจากตลาดของโบราณนี่ไปก็ได้เป็น10 เท่า แล้วทำไมคุณไม่ไปเองล่ะ คิดว่าเราโง่หรือไง เฮ้อ คุณสามีคะ เราไปกันเถอะค่ะ พูดจบผู้หญิงคนนั้นก็พาสามีตนเองกลับออกไป จางเอ้อเหมาที่ยืนสะทบตาอยู่ตรงนั้น แม่งเอ้ย นักท่องเที่ยวต่างถิ่นฉลาดขึ้นมาตั้งแต่ตอนไหนวะ เย่เฉินเห็นดังนั้นก็เดินเข้าไปหัวเราะ <laughs> จางเอ้อเหมายังจะมาหลอกคนอื่นอีกอยู่หรือเนี่ย ไอ้ยา พอจางเอ้อเหมาเห็นเย่เฉินก็ตื่นเต้นจนตัวสั่น รีบออกไปต้อนรับ โน้มตัวพูดว่า อาจารย์เย่ ทำไมวันนี้ถึงได้ว่างมาที่นี่ได้ล่ะครับ พูดจบก็มองไปยังเซี่ยวสู้หลันข้างๆเขา แล้วพูดตกใจว่า ไอ้ยา ท่านนี้คงจะเป็นศรีภรรยาของเย่เฉินสินะครับ ช่างเหมาะสมกันจริงๆเลย เย่เฉินกล่าวว่า อย่ามาประจบ ผมมาครั้งนี้ก็มาหาคุณ ได้ยินว่าคุณจ่ายเงิน300,000ซื้อเจกันใส่พู่กันของพ่อตาผมหรือ ใช่ใช่จางเอ้อเหมาพยักหน้าแล้วพูดอย่างตื่นเต้นว่า พ่อตาของคุณเก่งจริงๆเลยนะ ได้ของดีขนาดนั้นเลย ของสิ่งนั้น อย่างนั้นก็3-4 แสน สุดยอดมากๆ เย่เฉินก็ลากจางเอ้อเหมาไปด้านข้าง แล้วพูดด้วยเสียงต่ำว่า คุณอย่ามาโม้ใส่ผมที่ตลาดของโบราณแห่งนี้ ใครๆก็ดูออกว่ามันเป็นของปลอม คนที่ไม่รู้ก็คนเดียวก็คือพ่อตาผม คุณจ่ายเงิน300,000ซื้อสิ่งนี้ ไม่เจ๊งตายห่าหรือไง พูดมาทำเพื่ออะไร จางเอ้อเหมารีบตอบ อาจารย์เย่ คุณตาถึงจริงๆ ผมจะบอกตามตรงนะ ผมนะก็อยากจะตอบแทนคุณ ครั้งก่อนพ่อตาของคุณมาเอายาวิเศษไป2 เม็ด ให้ผมปันราคาขายออกไปได้มา2 ล้าน ผมกลับมาคิด ก็ยิ่งคิดไม่สบายใจ คุณว่ายาที่คุณทำมา แต่ผมเป็นคนได้เงิน มันก็ดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่จริงไหม พูดไปจางเอ้อเหมาก็พูดให้ยิ้ม ดังนั้นพวกเราก็เลยคิดหาวิธีคืนกำไรให้คุณนิดหน่อย ผมรู้ว่าคุณมองเงินเป็นของนอกกาย ดังนั้นก็เลยไปตอบแทนพ่อตาของคุณแทน เย่เฉินหัวเราะเย็น <laughs> ดีนักนะจางเอ้อเหมา หลอกเอายาวิเศษของพ่อตาผมให้เขาหลายแสนแต่ตัวเองได้มาหลายล้าน คิดว่ายอมจ่ายเงิน300,000ซื้อแจกันใส่พู่กันมา แล้วจะไถ่โทษได้หรือ จางเอ้อเหมาก็ตกใจตัวสั่น อาจารย์เย่ให้อภัยด้วย ถ้าคุณไม่พอใจเดี๋ยวผมจะคืนเงินทั้งหมดให้เลย ไม่เอาอะไร ขอแค่ได้เป็นเพื่อนกับคุณก็พอ จางเอ้อเหมาหาเรื่องเย่เฉินไม่ได้ เขารู้ว่าตอนที่เย่เฉินโหดโหดมาก คนเก่งมากมายกำลังยกย่องเขา เป็นแม้กระทั่งปรมาจารย์ส่วนสวนที่มาจากฮ่องกงก็ได้ยินว่าถูกเขาฆ่าตาย ดังนั้นเขาก็เลยคิดจะเอาอกเอาใจเย่เฉิน เย่เฉินมองจางเอ้อเหมาแล้วพูดนิ่งๆว่า เอาเถอะ ผมจะทำอะไรก็มีเหตุผล พ่อตาของผมไม่รู้ราคายาวิเศษนั่นเอง เลยนึกว่าคุณไปหลอกเขาเอา เสียผลประโยชน์ก็สมควรแล้ว พูดจบเขาก็มองจางเอ้อเหมาและพูดว่า เรื่องนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน แต่ว่าวันหลังจากนี้ ด้านของวัตถุโบราณนี้ผมอาจจะใช้งานคุณได้ พอถึงตอนนั้นก็ตั้งใจหน่อยแล้วกัน ได้ยินแล้วหรือยัง จางเอ้อเหมาก็รีบพูดอย่างตื่นเต้น อาจารย์เย่วางใจเถอะครับ ต่อจากนี้ผมก็จะเป็นสุนัขรับใช้อาจารย์เย่เอง คุณให้ผมทำอะไร ผมก็จะไปทำ
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ